สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 13 กันยายนนะคะ คุณได้High Priestess กลับหัว แล้วก็เขาได้อัศวินถือดาบนะคะ วันนี้นะคะเรื่องการงานเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะต้องระมัดระวังควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน คุณอาจจะคิดมากจนเกินไปนะคะ ในวันนี้นะ แฟนคุณได้ไพ่อัศวินถือดาบ มีความก้าวหน้านะคะ เกิดขึ้นรวดเร็วนะคะ ในเรื่องของการงาน แล้วก็ถ้ามีการเดินทางก็จะเดินทางได้อย่างราบรื่น ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็อาจจะมีใจร้อนบ้างนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องระมัดระวังคำพูดกันทั้งสองฝ่ายนะมีไพ่ definitely no นะคะอย่าคิดลบนะ แล้วก็ release your ex ก็คือควรที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันในความผิดเก่าๆนะคะ คนโสดสนิทวันนี้อาจจะไม่ได้มองหาใครนะคะ แต่จะมีคนที่มีเสน่ห์เข้ามาเป็นฝ่ายจีบนะคะ